สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของ สิบสอง ราศี นะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะ งานเงินความรักสุขภาพ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ในสถานการณ์ภาพรวม นะ ในช่วงที่คุณเปิดดูเนี่ย เปิดดูช่วงไหนคุณก็เช็คได้เลยนะคะ ในคราวนี้เราจะมาดูชาวราศีมังกรนะ อันดับแรกก็คือชาวมังกร มังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ราศีนี้จะเป็นธาตุดิน นะ มาดูซิว่า ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนมกราคม คุณยึดชาวมังกรได้เลยนะคะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่ไม่ทราบ ว่าจะดูแบบไหนได้บ้างนะ นะ สถานการณ์ของชาวมังกรนะ เป็นอย่างไรบ้างนะ จริงๆแล้วชาวมังกรนะ โดยพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากเลยนะ ความลำบากนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ บากบั่นมุ่งมานะ มีความมานะบากบั่นอดทนสูง นะคะ มีความจริงจังด้วยนะ ชาวมังกรนี่บางครั้งนะ ดูเหมือนเขาจะเคร่งเครียดมากกับ คือจริงจังอะนะ คือจริงจังกับสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะ แต่บางครั้งเขาก็มีมุมเล็กๆ มุมสบายๆ มุมเด็กๆ มุมตลกบ้างของเขานะ ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะ ชาวมังกร นะ บางครั้งก็มีใจร้อนบ้าง แต่ว่าชาวมังกรนี่จะโกรธง่ายหายเร็วนะ ไม่มีอะไรในชาวมังกร นะ สู้มาหน้าบากบั่นนะ จนได้ดิบได้ดี จนแบบถึงจุดจุดหนึ่งนะ นะ ของชาวมังกร ในสถานการณ์ช่วงนี้เจ้าชะตารู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยมาก มีความกัง อ่า มีความกังวลหลายๆเรื่อง การงาน งานทั้งสองอย่างนี่ทำงานมากกว่าอย่างหนึ่งนะ หมุนงานบางทีวิ่งทำงานโน่นงานนี่เนี่ย เงินก็หมุนนะ เป็นว่าเล่นเนี่ย โปะหน้าโปะหลัง อืม นะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรักดีหน่อยนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์หน่อย มีคนมารักมาชอบเยอะ อืม เราจะ อ่า ไม่ได้เจาะนะคะ จะพูดเน้นงานเงินอย่างเดียวนะ เน้นงานเงินนะ แล้วก็ความรัก แล้วก็สุขภาพ ส่วนในเรื่องของความรักมีเจาะให้ต่างหากแล้วนะคะ สำหรับ ท่านสมาชิกที่ติดตามกันเป็นประจำ ทราบดีนะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่ ความรักข้อสองข้อสาม นะคะ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักในข้อสอง นะ ความรู้สึกของเขา สถานการณ์ความรู้สึกของคนรักที่มีต่อเราในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ทำไปแล้วนะ เข้าไปดูได้ ไม่ทราบถามมาเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะ ในสถานการณ์ นะชาวมังกรอย่างที่บอกนะเครียดเหมือนกันกังวลใจ นะ บางทีคิดแต่เรื่องเดิมๆนะคิดแต่เรื่องเดิมๆนะ กังวลใจ คิดถึงเหงาเศร้านะเป็นกังวล นะ บางทีสถานการณ์รอบๆข้างรู้สึกว่าจะต้องมีความรับผิดชอบ อืมตัวเป็นน็อตหัวเป็นเกลียวนั่นแหละนะชาวมังกร นะช่วงนี้ ขยันต้องสู้สู้มากๆแคร์คนรอบข้างด้วยเพื่อครอบครัวเพื่อความรักเพื่อคนรักเพื่อหน้าที่การงานเพื่อสิ่งที่ดีๆรออยู่ข้างหน้านี่ทำเตือนสติให้ชาวมังกรนี่ต้องสู้ต่อ นะก็คือฉันจะต้องมีผลประโยชน์ฉันจะต้องดีต่อไปชีวิตฉันจะต้องไม่ตกอับฉันจะต้องดีขึ้นดีขึ้นงานฉันก็ต้องได้ อืมตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นสถานการณ์ของชาวมังกร นะ สิ่งที่มันอยากจะเปลี่ยนแปลงก็คือฉันอยากจะเจอสิ่งที่ดีๆฉันจะต้องมุ่งมั่นประสบความสำเร็จให้ได้ฉันจะต้องพังงาดขึ้นมาเป็นมังกรให้ได้ นะแม้กระทั่งความรับผิดชอบหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่บ้านหรืออะไรก็ตามความรับผิดชอบในบ้านหรืออะไรก็ตามจะต้องวางแผนในการที่จะจัดการอย่างไรให้ทุกอย่างมันดีขึ้น นะ เป็นคนที่คบง่ายนะดูดูแล้วนะชาวมังกรในช่วงนี้สบายๆถึงแม้จะมีเรื่องกังวลอยู่บ้าง นะแต่ก็สบายๆมีสติอ่าที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่าง นะคะ ก่อนหน้านั้นก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทุ่มเทอยู่แล้วนะต่อไปเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจอยู่สิ่งที่คุณอดทน นะสิ่งที่คุณทุกข์ใจ นะ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ในบางครั้งอาจจะเจ็บปวดในบางสิ่งบางอย่างที่มันโดนกระทำหรือในสภาวะที่เป็นอยู่เนี่ย นะแต่อนาคตมีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเด็ดขาดนะชาวมังกรบางครั้งก็ต้องเด็ดขาดนะ มีสติมากขึ้น นะ จะต้องยิ่งใหญ่ฉันจะต้องตัดสินใจให้แน่วแน่เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องงานเงินอีกทีนึง นะความรักก็เหมือนกันเดี๋ยวมาดูให้ ทุกอย่างมีความรับผิดชอบ นะขยัน เป็นคนที่รักษาน้ำใจคนด้วยนะบัวให้ช้ำบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นด้วยนะชาวมังกรจะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงาน ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างงานมันมีผิดหวังอยู่บ้างมันพังอ่ะมันไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้เลยในบางบางท่านนะเพราะว่าคุณทำงานหลายๆด้านนะคะวิ่งทำงานนั้นวิ่งทำงานนี้ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดมันยังมันยังตัดงานใดงานหนึ่งไม่ได้ เพราะคุณต้องการที่จะต้องดีขึ้นต้องมีผลประโยชน์ต้องมีผลกำไรจะต้องได้ จะต้องยิ่งใหญ่ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น อืม มันเป็นอย่างนั้น แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ อืม แต่ต้องอดทนนะ อดทนหน่อย ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น นะคะ อืม สำหรับคนที่หางานใหม่ นะ คุณก็มีโอกาสได้นะคะ สำหรับในช่วงนี้นะ แต่คุณต้องทำในสิ่ง ทำไปก่อนนะ ถึงแม้จะเป็นงานที่คุณอาจจะ อาจจะยังไม่พอใจเท่าไหร่นะ ก็ต้องทำไปก่อน แล้วงานธุรกิจการงานการลงทุนนะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ สำหรับงานที่ทำอยู่ก็เหมือนกัน คนที่ทำอยู่แล้ว ก็อย่าคิดไปลาออก หรือบางท่านอาจจะออกจากงานรู้สึกคิดถึงอะไรอาวรณ์งานเก่างานเดิม ที่มาได้งานใหม่ที่ตัดสินใจออกหรือถูกให้ออกนะ แต่คุณมีโอกาสจะได้งานอยู่นะคะ การเงินนะ ก็หมุนเงินเป็นว่าเล่นอย่างที่ว่านะ หาเงินอยู่คนเดียวนะ บางทีโปะหน้าโปะหลัง ค่าบ้านค่ารถเนี่ย ความรับผิดชอบรอบๆข้างนะ ความรับผิดชอบครอบครัว การเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตของตัวเองด้วย ส่วนหนึ่ง นะคะ อืม แต่ก็จะไปได้เรื่อยๆนะ คุณต้องควบคุมอารมณ์หน่อยหนึ่งนะ ในเรื่องของการเงิน ขอให้มีสติมากขึ้น ในบางท่าน อาจจะมีโชคแบบฟุกๆเข้ามานะคะ อืม อันนี้แล้วแต่บุญแต่ละคนนะ บุญแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันเรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยนะ แต่ก็มีโอกาสแบบเงินที่แบบหล่นมาจากฟ้าเนี่ย <laughs> นะ มันก็ มันอาจจะแล้วแต่คนนะ ชาวมังกรส่วนใหญ่จะเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินหรอกบอกได้เลย แต่การเรื่องเสี่ยงโชคนี่ก็น้อยมากนะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสอยู่นะคะ สำหรับบางท่านนะ เรื่องเงิน แล้วก็เงินที่ไปติดต่อที่หมุนก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ สำหรับคนที่ไปติดต่อกู้เงินอะไรเงี้ย ต้องอดทนหน่อยนะคะ นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรัก ความรักของชาวมังกร นะ ความรักของชาวมังกรในช่วงนี้มีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาชอบนะเยอะเหมือนกัน หรือการหมุนเงิน เอ้ย หรือการแบบ อ่า เขาเรียกว่า สับรางก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับความรัก คุณมีโอกาสมีคนมาชอบ โอกาสพบรัก พรหมลิขิตเข้ามานะ แต่ความสับสนวุ่นวายใจจะเลือกใครกันแน่นี่แหละ ทำให้คุณกังวลใจในเรื่องของความรัก แม้กระทั่งคนที่มีครอบครัวปัญหาความรักก็อยู่กันประคับประคองกันไป นะ บางครั้งก็ต้องเด็ดขาดอยู่บ้างสำหรับชาวมังกรที่มีครอบครัว บางท่านอาจจะมีบุตรหรือต้องรับผิดชอบบุตรนะ หรือห่วงห่วงครอบครัวนี่มาก นะ สำหรับความรักนะ ไป ไปดูรายละเอียดนะคะ ทำให้ อ่าจะแยกออกมาต่างหากให้แล้วนะคะ จะแยกความรักออกมาให้ต่างหากแล้วนะ มีโอกาสเริ่มต้นที่ดี มีโอกาส พบความรัก พรหมลิขิต มาแล้ว นะคะ แต่ยังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงดี ชาวมังกรจะมองความรักเป็นในลักษณะที่แบบความเหมาะสม คุณเหมาะสมกับฉันไหม คุณมีอะไรอ่ะ ความเหมาะสมมากกว่าใจปรารถนา ว่างั้นเถอะตอนนี้ความ ความรักของชาวมังกรจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะ มีไหมเงินน่ะทำงานอะไร เนี่ย เขาจะมอง มองแบบ ก็คือ ผลประโยชน์ จะพูดง่ายๆคือผลประโยชน์ อนาคตจะต้องดีนะ ไม่ใช่จะต้องมาจมปักอยู่กับความลำบาก แต่ชาวมังกรเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วความลำบาก แต่คนที่จะเข้ามาเนี่ย คุณจะต้อง อย่างน้อยก็เหมือนกับฉัน ขยันขันแข็ง หรือว่ามีอาชีพการงาน เนี่ย มันจะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ความรักของชาวมังกรในช่วงสภาวะตอนนี้ จะไม่เอาความรักหรือความรู้สึกรักชอบเป็นใหญ่ จะเอาความเหมาะสมนะ อ่า เข้ามา มากกว่าความรัก อืม หรือบางท่านอาจจะถูกจัดหาให้ในบางท่านนะ เจอแบบเจอแน่นอนนะ ชาวมังกรพบรักแน่นอน นะคะ ในช่วงนี้ไปดูรายละเอียดความรักนะคะ เดี๋ยวจะทำในหมวดของหัวข้อที่สองต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้ไปก่อน นะ มีเหตุมีผล อืม เป็นอย่างนั้นในเรื่องของความรัก แต่ต้องตัดสินใจดีๆนะ สำหรับคนที่มีจิตใจโลเลเนี่ย อ่า มีความรักมากกว่า หรือมีสองบ้านเนี่ย บางท่านมีครอบครัวมีสองบ้าน นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรักก็ตามเนี่ยนะ นะ แต่ก็เป็นอะไรที่เริ่มต้นดีๆนะ เพราะว่า ช่วงนี้ชาวมังกร อาจจะเป็นคนที่ ในช่วงของจะต้องรับผิดชอบดีอะว่างั้นเถอะเพียบพร้อมทุกอย่าง ฉันจะไม่ให้มาตำหนิติเตียนฉันได้ประมาณนี้ อืม นะคะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างก็เฉียบขาดนะเรื่องความรักชาวมังกรนะ ดูดีนะเพียบพร้อม อืม รักษาน้ำใจในความรักไว้ประคับประคองกันไปนะคะ ครอบครัวความรักไปอย่างนั้น แต่บางครั้งก็ทุกข์อยู่ไม่น้อยนะ แต่ก็พยายามเก็บความรู้สึกอย่างนั้น ก็คือไปเรื่อยๆ ถึงแม้บางท่านอาจจะ มีบางอย่างนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันแล้วกันนะคะ ในเรื่องของความความกังวลต้องกระจัดมันนะคะ คิดมากเนี่ย มันจะทำบั่นทอนสุขภาพ อย่าเอาพลังลบมาใส่ตัวเรานะคะ คิดแต่ว่าฉันต้องดี ฉันต้องได้ ฉันต้องประสบความสำเร็จ เนี่ย เป็นอย่างนั้นนะ ชาวมังกร แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือ เอ่อ ความใจร้อนหน่อยหนึ่งนะ แต่กดง่ายหายเร็วไม่ต้องกลัวนะ ชาวมังกรไม่มีอะไรนะ คบได้สบายๆนะ นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความเครียด ความกังวล ความอยู่รอด เอาไงนะ จะไปไหนดีนะ เรื่องงาน หรือว่าจะไปรักษาตัวเองที่ไหนดี คนที่เป็นอยู่แล้วนะ อืม แล้วก็เครียดหลายอย่าง เรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องการเงิน เรื่องความเป็นอยู่ นะคะ เพราะนั้นอย่าไปกังวล สบายๆ มี มีเวลา มีโอกาส ก็ไปทำบุญนะ หรือ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตเราก็จะได้ดีขึ้นนะคะ นะคะ แต่ช่วงนี้เริ่มดีแล้วนะ ชาวมังกรเริ่มดีแล้ว จะมีความกังวลนี่แหละมันขจัดไม่ได้ ชาวมังกรนะ อย่ากังวลมัน อ่า สิ่งที่ทำให้คิดได้ก็คือฉันจะต้องดี ฉันต้องมีผลประโยชน์ ฉันจะต้องประสบความ ฉันต้องมีผลกำไร งานฉันต้องได้ งานได้แน่นอนนะ งานที่จบไปแล้วก็อย่าไปกังวลมัน ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จก็ช่างมัน อย่าไปคิดนะ คิดแต่อะไรข้างหน้าต่อไป มันจะมีอะไรดีๆเข้ามา เงินก็นะ เงินก็หมุนเป็นว่าเล่นอย่างที่ว่าแหละ แต่คุณจะได้นะ บางท่านอาจจะดีไม่ดีได้มรดกด้วยซ้ำไป หรือบางท่านอาจจะได้แบบในลักษณะของโชคแบบฟุกๆอย่างที่บอก นะคะ หาเงินอยู่คนเดียวอะนะ หัว เป็นน็อตตัวเป็นเกลียวอย่างที่ว่านะ ชาวมังกรช่วงนี้เหนื่อยหน่อย แม้กระทั่งคนที่ทำงานในบ้านก็เหมือนกัน นะ รับผิดชอบหมด ทำนู่นทำนี่ดูแล เออ เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ต่อไปมันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดมากนะคะ มันจะบั่นทอนสุขภาพเรานะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สรุปให้ก็คือช่วงนี้นะ งานก็มากกว่าสองอย่างขึ้นไป ทำงานนี่หมุนงานได้งานใหม่มีโอกาสได้ เงินมีโอกาสได้ แต่ต้องใจเย็นๆหน่อย แล้วก็โชคแบบฟุกๆก็อาจจะเข้ามาในบางท่านนะคะ แล้วแต่บุญนะ ความรักประสบความสำเร็จ แต่ว่าอย่าสับสนวุ่นวาย ตัดสินใจเลือกดีๆ ความรักสองบ้านก็ต้องดูแลรับผิดชอบดีๆ ประคับประคองไป ใจเย็นๆ อดทนนะคะ สุขภาพก็อย่าเครียดเคร่งเครียดมากนักนะ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ มันจะค่อยเป็นค่อยไป นะคะ ความรับผิดชอบต่างๆเนี่ยมันสูง ชาวมังกร หน้าที่การงานก็เหมือนกัน ต้องใจเย็นๆนะ คนที่ตกงานก็มีโอกาสได้อยู่นะ นะ งานบางอย่างเราทำมากกว่าสองอย่าง บางอย่างมันผิดหวังบ้างช่างมัน นะ อย่าไปซีเรียสนะ อนาคต ต้องเดินต่อไปสู้นะ ชาวมังกร นะ เป็นมีความอดทนสูงอยู่แล้ว เป็นผู้นำนะ ไม่ต้องกลัวรวย ชาวมังกรต่อไปอนาคต ไม่รวยก็ได้งาน <laughs> นะคะ โอเค นะ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ อย่าซีเรียสกับการดู ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ